สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ OmeChannel นะครับ วันนี้เรากำลังรับชม อี พี สาม ครับของซีรีส์ IT Trend สองพันยี่สิบหก กับ LT ZERO นะครับ ที่จะพาเจาะลึกอีกหนึ่งเทรนด์ใหญ่ที่องค์กรทั่วโลกให้ความสำคัญครับ นั่นก็คือ Hybrid กับ Multi Cloud Solution นั่นเองครับ ในยุคที่ข้อมูลและแอปพลิเคชันกระจายตัวอยู่ทั้ง On-Prem แล้วก็และก็ Cloud นะครับ การเลือกสถาปัตยกรรมที่ยืดหยุ่นปลอดภัยและบริหารจัดการง่าย คือหัวใจสำคัญของความสำเร็จในการทำ Digital Transformation นะครับ ในคลิปนี้ครับเราจะมาอธิบายกันว่า LT ZERO เราเนี้ยสามารถช่วยองค์กรเชื่อมต่อทั้ง Private Cloud Public Cloud และ On-Prem ให้กลายเป็น Hybrid Multi Cloud ที่ทำงานร่วมกันได้อย่างแท้จริงครับ พร้อมทั้งพร้อมทั้งโจทย์ทางด้าน Performance Security และ Compliance ด้วยครับผม อย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกตอนในซีรีส์ IT Trend สองพันยี่สิบหก กับ LT ZERO เรานะครับ แล้วไปเริ่มกันเลยครับผม นะครับ ในปัจจุบันครับ องค์กรส่วนใหญ่ครับกำลังเดินหน้าออกจากระบบ On-Prem เพียงเพียงอ่าเพียงอย่างเดียวไปสู่ Hybrid แล้วก็ Multi Cloud ครับ เพื่อใช้ประโยชน์จากความยืดหยุ่นความเร็วและการขยายตัวของ Cloud Platform หลายค่ายครับผม แต่ในขณะเดียวกันครับ ก็มีปัญหาที่ตามมาเช่น Data Fragmentation ครับ หรือการที่ข้อมูลกระจายอยู่หลายที่ Vendor Lock-in นะครับ ที่ทำให้องค์กรผูกติดอยู่กับผู้บริการเพียงรายเดียวครับ และที่สำคัญคือ Security and Compliance Risk ครับ ที่เสี่ยงต่อกฎหมายและความปลอดภัยของข้อมูลครับ เพราะฉะนั้นครับ องค์กรจึงต้องการโซลูชันที่สามารถรวม On-Prem และ Multi Cloud ให้ทำงานรวมกันเป็นหนึ่งเดียว มีการจัดการที่โปร่งใสปลอดภัย และพร้อมรองรับการขยายตัวในอนาคตครับผม หัวใจของโซลูชัน Hybrid Multi Cloud จาก LT ZERO มีอยู่ สอง ส่วนสำคัญดังนี้ครับ อย่างแรกครับคือ เอส สาม Tape Library ครับ ที่รองรับการทำงานกับ Immutable Backup พร้อมกับ Object Lock นะครับ ผ่าน Cloud เอ พี ไอ ทำให้มั่นใจได้ว่าข้อมูลไม่สามารถถูกลบหรือแก้ไข โดยไม่ได้รับอนุญาตครับ และยังใช้งานร่วมกับบริการ Cloud ชั้นนำได้อย่างราบรื่นครับ อย่างที่ สอง ครับคือ Unified Storage ครับ Appliance ครับผม ซึ่ง ช่วยรวบรวมการจัดเก็บข้อมูลจากทั้ง On-Prem และ Cloud ให้กลายเป็นเหมือน Storage Layer ครับ Layer เดียวกันนั่นเองครับ ลดความซ้ำซ้อนในการบริหารจัดการข้อมูลที่กระจายหลายแหล่งครับผม และสุดท้ายครับโซลูชันนี้ครับยังรองรับการทำ Cloud Tiering โดยข้อมูลที่เป็น Hot หรือ Warm จะถูกเก็บไว้บน On-Prem เพื่อเข้าถึงได้รวดเร็วครับ ในขณะที่ข้อมูลที่เป็น Cloud อ่าเป็น Cool Tier นะครับ เป็น Cool หรือ Cool Data ครับ สามารถย้ายไปเก็บไว้ใน Cloud เพื่อลดต้นทุนได้ครับผม ทั้งหมดนี้ครับทำให้ LT ZERO ครับสามารถเชื่อมโลกของ On-Prem และ Multi Cloud เข้าด้วยกันได้อย่างมั่นคงและปลอดภัยครับ ในส่วนของ Solution Hybrid Cloud Multi Cloud ของ LT ZERO ครับไม่ได้ทำงานเพียงลำพังครับ แต่ถูกออกแบบมาให้ประสานเข้ากับ Cloud และ Security Leader ระดับโลกได้อย่างลงตัวนะครับ เริ่มจาก Cloud Platform ครับ เช่น เอ ดับเบิลยู เอส เอส สาม Object Lock ครับ Azure Blob และ Google Cloud Storage ครับ ที่รองรับการเก็บข้อมูลสำรองและทำ Object Lock เพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลจะไม่ถูกแก้ไขหรือลบโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ ต่อมาคือ Cloud Gateway อย่าง NetApp Cloud Volume และ Dell ECS ครับ ที่ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่าง On-Prem และ Multi Cloud ครับทำให้การย้ายย้ายหรือ Tiering ข้อมูลเป็นไปอย่างราบรื่นครับ และสุดท้ายครับผมในส่วนของ Security Layer ครับ ผ่านผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยอย่างเช่น Palo Alto Prisma และ Fortinet ที่ช่วยควบคุมการเข้าถึงตรวจสอบ Threat และสร้าง Policy เพื่อให้มั่นใจได้ว่าข้อมูลที่มีอยู่ใน Multi Cloud ถูกปกป้องได้อย่างครบถ้วนครับ ทั้งหมดนี้ครับทำให้ LT ZERO ครับสามารถสร้าง Ecosystem ที่ครบวงจรทั้งด้านความการจัดเก็บข้อมูล การเชื่อมต่อและป้องกันข้อมูลให้ Hybrid และ Multi Cloud ขององค์กรปลอดภัยยืดหยุ่นและสอดคล้องตาม Compliance ได้ครับ ครับ ภาพนี้ครับจะเห็นได้ว่าตัว Hybrid แล้วก็ Multi Cloud Architecture นะครับของ LT ZERO ครับทำงานอย่างไรนะครับ เริ่มต้นจาก On-Prem Data นะครับที่ถูกเก็บไว้ใน LT ZERO Unified Storage ครับเพื่อจัดการข้อมูลทั้งหมดในองค์กรครับ จากนั้นครับข้อมูลจะถูกส่งเข้าสู่ LT ZERO เอส สาม Tape Library ครับสำหรับการ Backup และหรือ Tiering ซึ่งช่วยสร้าง Immutable Copy พร้อม Object Lock นะครับ ขั้นต่อมาครับ ข้อมูลสามารถถูกเอ่อ Replicate ไปยัง Multi Cloud Platform อย่าง เอ ดับเบิลยู เอส Azure และ จี ซี พี หรือ <coughs> นะครับ โดย โดยเปิดใช้ Object Lock เพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลจะไม่ถูกแก้ไขหรือลบครับผม เพื่อทำให้การเข้าถึงการย้ายข้อมูลมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ จะมี Cloud Gateway และ NetApp Cloud Volume และ Dell ECS มาช่วย Optimize การเคลื่อนย้ายข้อมูลด้วยครับ และสุดท้ายครับคือ Security Layer ครับ ผ่านตัว Palo Palo Alto Prisma และ Fortinet ครับ ที่จะช่วยควบคุม Policy การเข้าถึงและการตรวจสอบภัยคุกคามครับ เพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลทั้งหมดใน Hybrid แล้วก็ Multi Cloud ขององค์กรถูกปกป้องอย่างรอบด้านนั่นเองครับผม ในส่วนของประโยชน์นะครับ Benefit ที่ในภาคธุรกิจที่ที่องค์กรจะได้รับนะครับ Solution Hybrid แล้วก็ Multi Cloud ของ LT ZERO ครับ มอบคุณค่าทางธุรกิจที่จับต้องได้หลายประการเลยครับผม อย่างแรกเลยครับ คือการสร้าง True Hybrid Cloud ที่ประสานทั้ง On-Prem และ Multi Cloud ครับเข้าด้วยกันนะครับในสถาปัตยกรรมเดียวกัน ลดความซับซ้อนและเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บข้อมูลครับ ข้อที่ สอง ครับ คือการใช้ Immutable Backup ครับและ Object Lock ครับที่ทำให้ข้อมูลมีความปลอดภัย ไม่ถูกแก้ไขหรือลบโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ ข้อที่ สาม ครับ คือความสามารถในการเลือก Flexible Workload Placement ครับ องค์กรสามารถเลือกเก็บหรือประมวลผลข้อมูลบนคลาวด์ไหนก็ได้ครับ โดยไม่คิดถึงไม่ต้องติดกับ vendor รายใดรายหนึ่งเกินไปครับผม ข้อที่ สี่ ครับ คือการรองรับ Compliance ระดับสากลครับ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น พี ดี พี เอ จี ดี พี อาร์ และ HIPAA นะครับ หรือ ไอ เอส โอ ต่างๆ ครับ เพื่อสร้างความมั่นใจว่าการจัดเก็บข้อมูลเป็นไปตามกฎหมายและมาตรฐานนั่นเองครับผม และข้อสุดท้ายครับคือ Cost Optimize ครับ ผ่านการทำ Tiering ข้อมูล Hot Warm เก็บบน On-Prem เพื่อเข้าถึงเร็วส่วนส่วน Cool Archive ส่งขึ้นคลาวด์เพื่อลดต้นทุนการเก็บการจัดเก็บระยะยาวครับ ทั้งหมดนี้ครับทำให้ LT ZERO Hybrid Multi Cloud Solution เป็นคำตอบครบถ้วนสำหรับองค์กรที่ต้องการความปลอดภัยความยืดหยุ่นและความคุ้มค่าพร้อมกันนั่นเองครับผม ลองมาดูนะครับในส่วนของ use case นะครับผม Solution Hybrid Multi Cloud จาก LT ZERO ครับสามารถตอบโจทย์การใช้งานจริงในหลายอุตสาหกรรมครับผม ในส่วนของ High Healthcare ครับองค์กรสามารถเก็บข้อมูลสำคัญเช่น อี เอ็ม อาร์ อี เอช อาร์ ไว้บน On-Prem เพื่อความปลอดภัยและความเร็วในการเข้าถึงพร้อมทำ Archive และ Cloud และ Cloud เพื่อสำรองข้อมูลระยะยาวและรองรับการขยายตัวได้นะครับ ในส่วนของ บี เอฟ เอส ไอ ครับ หรือสถาบันการเงินนะครับ การทำ Cross Cloud Backup เพื่อกระจายความเสี่ยงลดการพึ่งพา Cloud เพียงอย่างเจ้าเดียวครับ และยังรองยังรองรับนะครับ ยังในส่วนของ Compliance Audit ตามมาตรฐานสากลด้วยครับ แล้วก็ส่วนสำหรับ Manufacturing ครับ ในโซลูชันนี้ช่วยสร้าง Multi Cloud ดี อาร์ รองรับทำงาน ยี่สิบสี่คูณเจ็ด ครับ เพื่อเพื่อไม่ให้การกระทบกระบวนการผลิตหยุดชะงัก แม้ระบบหลักมีปัญหาครับ และในส่วนของ Education หรือ Research องค์กรสามารถสร้าง Hybrid Data Lake ครับ ที่รวมข้อมูลไว้ที่ On-Prem และ Cloud สำหรับการทำ Big Data และทำ เอ ไอ Workload ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ทั้งหมดนี้ครับสะท้อนให้เห็นว่า LT ZERO Hybrid Multi Cloud Solution ครับเป็นโครงสร้างที่ยืดหยุ่นปลอดภัยและพร้อมรองรับทุกอุตสาหกรรมที่ต้องการใช้ประโยชน์จากข้อมูลในโลก Hybrid Cloud นั่นเองครับ ทั้งหมดนี้ครับเราได้พูดถึงในวันนี้นะครับ สรุปออกมาได้ว่า LT ZERO Hybrid Multi Cloud Solution คือรากฐานที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ยุคสมัยที่องค์กรต้องอาต้องทำงานกับหลายแพลตฟอร์มคลาวด์พร้อมกันนั่นเองครับ LT ZERO ครับไม่เพียงจะช่วยให้องค์กรได้ flexible นะครับ flexible ในในการเลือกใช้คลาวด์ที่เหมาะสม ยังสร้าง Security ด้าน Immutable Backup และ Object Lock เพื่อปกป้องข้อมูลและและที่สำคัญครับคือสามารถรองรับ Compliance ตามกฎหมายและมาตรฐานสากลได้อย่างครบถ้วนครับ นี่คือโซลูชันที่ช่วยองค์กรของคุณครับบริหารข้อมูลได้อย่างมั่นใจ ยืดหยุ่นและปลอดภัย พร้อมเดินหน้าเข้าสู่ Multi Cloud อย่างแท้จริงครับครับ ในส่วนของบทสรุปในวันนี้ครับ ในโลกที่องค์กรต้องทำงานในหลายแพลตฟอร์มครับ หลายแพลตฟอร์มคลาวด์ไปหลายแพลตฟอร์มของคลาวด์ไปพร้อมกัน ความยืดหยุ่น ความปลอดภัย และการปฏิบัติตามกฎหมายไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ LT ZERO Hybrid Multi Cloud Solution ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์นี้ครับ โดยเฉพาะ เราช่วยให้องค์กรคุณมี flexibility ในการเลือก Cloud ที่เหมาะสมและและแต่ละงานและมี Security ผ่าน Immutable Backup และ Object Lock ที่ปกป้องข้อมูลจากข้อจากการถูกแก้ไขและรองรับ Compliance ครับ ตามมาตรฐานระดับโลกทั้ง พี ดี พี เอ จี ดี พี อาร์ HIPAA และ ไอ เอส โอ ครับ เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่เรามอบให้คือความมั่นใจว่าข้อมูลขององค์กรของคุณครับจะถูกจัดเก็บและปกป้องอย่างครบถ้วน พร้อมรองรับการเติบโตในยุค Multi Cloud Era ได้อย่างแท้จริงครับผม และนี่คือบทสรุปของ อี พี สาม LT ZERO Hybrid Multi Cloud Solution นะครับหนึ่งในเทรนด์สำคัญครับของซีรีส์ ไอ ที Trend ไอ ที Trend สองพันยี่สิบหก กับ LT ZERO ครับ การบริหารจัดการ Hybrid Multi Cloud นะครับไม่ใช่เพียงแค่การเลือก Cloud Provider ที่ดีที่สุดครับ แต่คือการสร้างสถาปัตยกรรมที่ยืดหยุ่นปลอดภัย และช่วยให้ธุรกิจเดินหน้าได้อย่างมั่นคงในระยะยาวครับ หากคุณสนใจ Hybrid Multi Cloud จาก LT ZERO ครับ สามารถติดต่อข้อมูลได้ตามที่อยู่ที่อยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผม และอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อแชร์คลิปนี้ และก็เพื่ออัปเดตทุกเทรนด์ใหม่ในไปพร้อมกัน แล้วเจอกันใหม่อีกครั้งใน อี พี หน้าครับ ของ ไอ ที Trend สองพันยี่สิบหก กับ LT ZERO ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ